สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO Reno สิบห้า ห้า จี ครับ ในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้ทุกคนดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าศูนย์ไปจนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ตัวหัวชาร์จเนี่ยเขาให้หัวชาร์จมาที่ แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC เลยนะครับ แถมมาในกล่องเป็นหัว Type A แบบนี้ สายชาร์จก็จะเป็นตัว Type A to Type C นะครับ เส้นใหญ่พอสมควรเลยเพราะว่ากำลังไฟก็สูง แล้วก็รอบนี้นะครับ เจ้า OPPO Reno สิบห้า ห้า จี เนี่ยเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยยังคงบางเบาสวยเหมือนเดิมนะครับ มาในรอบนี้ได้แบตมาเยอะมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาต setup สายก่อนนะครับ โอเคครับ เราก็ setup สายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยนะครับ ขออนุญาตเปิดสวิตช์แล้วก็จับเวลาครับผม สำหรับเจ้า OPPO Reno สิบห้า ห้า จี นะครับ จะวางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่นนะ จะมีตัว แรม สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัว แรม สิบสอง ROM ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยจะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับทุกคน สเปคการใช้งานให้มาดีให้มาน่าสนใจครับ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาแบบ หมื่นปลายๆเนาะ ก็ผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดี แล้วก็คนให้ความสนใจเยอะนะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องสวยพรีเมียมครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือแบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีความบางประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด มิลลิเมตรเองนะ แล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยไม่ถึง สองร้อย กรัมด้วยนะครับทุกคน ก็คือตัวเครื่องแบบบางเบาดีมากครับ ก็ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเนี่ย ชาร์จเร็วมากนะครับ ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เราชาร์จได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันเนาะว่าเขาจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ชาร์จแบตมาได้ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบห้า นาทีนะครับ ขออนุญาตกดหยุดแล้วกัน เพราะว่าแบตเตอรี่ของเรา เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคครับ อยู่ในเกณฑ์ที่แบบกำลังพอดีเนาะ ไม่ได้เร็วเวอร์วังอลังการมากนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะว่าตัวนี้เนี่ยความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับทุกคน ตัวนี้ผมชาร์จไป สามสิบ นาทีเนี่ยได้แบตเตอรี่มาที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ศูนย์จนถึง เก้าสิบ ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบเจ็ด นาที แล้วก็ไอ้เปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบ มาจนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งร้อย เนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบแปด นาทีนะครับ ดังนั้นใครที่ชาร์จแบตมาได้สักประมาณแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอเนาะ ไม่ต้องรอนะครับ เพราะว่าไอ้เปอร์เซ็นต์ที่แบบ เก้าสิบ มาจนเต็มร้อยเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมในฝั่งตัว Oppo เนี่ยเขาก็จะมีฟีเจอร์ให้เราเลือกตั้งค่าด้วยนะครับสำหรับในเรื่องการชาร์จแบตเนาะ ให้มาที่แบตเตอรี่นะครับทุกคน แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ ตรงสุขภาพแบตเตอรี่นะครับก็จะมีการชาร์จอัจฉริยะนะครับ ถ้าเราเปิดไว้ปุ๊บเนี่ยตัวแบตเขาก็จะแบบถนอมแบตเราเนาะ ไอ้เปอร์เซ็นต์ที่ แปดสิบ เนี่ยไปจนถึงที่ หนึ่งร้อย เนี่ยเขาก็จะชะลอนะครับทุกคน หรือว่าเราจะตั้งค่าขีดจำกัดการชาร์จแบบกำหนดเองได้นะครับ ก็เลือกว่าให้แบบเต็มได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็การตั้งค่าการชาร์จครับ ตรงนี้ก็จะมีการชาร์จด่วนแบบอัจฉริยะนะครับผม ผมก็จะมาติ๊กเปิดไว้เพื่อให้แบบไฟมันเข้าเต็มกระแสเลยนะครับทุกคน แต่ว่ามันก็จะมีความร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ศูนย์จนถึงหนึ่งร้อยใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบห้า นาทีนะครับผม สำหรับเจ้า OPPO Reno สิบห้า ห้า จี กับแบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ